เขาแล้วจ้า เขาช่องตะโกแม่นบ่ เขาช่องตะโกจ้า หรือเรียกเขาสามกิโล ตอนนี้รถติดอยู่ที่เขาสามกิโลอยู่จ้า ไปได้เรื่อยๆ
ไปไม่ถึง ไปได้เรื่อยๆ นู่น
ชมข้างทางจ้า ขึ้นเขาจ้าบนเขาจ้า
อ่ะแม่ถ่ายเขาถ่ายเขา แม่ถ่าย แม่ถ่ายเขาอ่ะดิ มีเสาไฟด้วยเสาไฟ เสาไฟก็ต้องมี
ข้างทางบนเขาสาม
สามกิโล
สามกิโล รถติดบนเขาจ้า แต่ก็ไปได้เรื่อยๆ
เจ๊ก็ไปได้เรื่อยๆยาว
ไม่ติดมากเท่าไหร่
ไม่กี่มาชาวใหญ่ ไม่กี่มากเท่าไหร่แล้วเข้ามา
นี่ บนเขาข้างทางจ้า ไปได้เรื่อยๆจ้า ไม่ติดแล้วจ้า ขึ้นเขาแล้วก็ยาวเลยจ้า เที่ยวสงกรานต์กันจ้า ไปเที่ยวสงกรานต์กัน
ลูกโลก ลูกโลก ดูสิสวนสัตว์ลูกโลก ประตู
ไปเที่ยวสงกรานต์
อุ้ย แม่ประตูสู่ไดโนเสาร์
เขตชายแดนช่องเม็กจ้า
อะเมื่อกี้ไดโนเสาร์
ไปอุบลราชธานีกันจ้าเล่นสงกรานต์ชายแดนช่องเม็ก
ไดโนเสาร์พุ่งเข้าไป
กลับบ้านสงกรานต์เที่ยวนี้รถบ่ติดเลยจ้า ไปได้เรื่อยๆ ชมข้างทางกันจ้า อุ้มในห้องน้ำ เจอกันที่อุบล สวัสดีจ้า